พงศาวดารภูตเทพตอนที่ สามร้อยสามสิบสอง ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ หนึ่ง บาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ ฮะลวดลายบนหม้อเปลี่ยนไปแล้ว ไม่รู้เลยว่านี่มันคืออะไรกันแน่ แต่ว่านี่มันก็นับว่าทำสำเร็จแล้วสินะ วิญญาณอสูรสายเลือดมังกรระดับเติบโต ครั้งนี้ราคาของมันน่าจะเติบโตเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตัว เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นมาลุยกันต่อเลยดีกว่า โม่จิตอสูรฝันร้ายดูท่าน่าจะแข็งแกร่งขึ้น ล้อมรวมห้าสิบกว่าครั้ง ล้มเหลวไม่กี่ครั้ง ข้าคงรวยแล้วสินะ ฮึฮึ โอ้โห มันสว่างมากเลยนะ นี่มัน ดูไปมันก็คล้ายกับจิตอสูรระดับเติบโตแต่แข็งแกร่งขึ้นมากกว่านั้นนัก ดูท่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสินะ ก่อนหน้าจิตอสูรแพนด้าคมเขี้ยวอสูรของข้าเองกับเงาภูตพรายก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหนึ่งครั้งเช่นกัน เพียงแต่ว่ากระบวนการที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ข้าเลยไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินมาก่อน จิตอสูรครั้งนี้รู้สึกจะเริ่มพัฒนาและแข็งแกร่งขึ้นเป็นเท่าตัว ครั้งนี้ถ้าหากไม่ได้ใช้งานมันอีกครั้งยังเปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ ราคาของมันน่าจะกระโดดไปเป็นสิบเท่าเลยก็ว่าได้ คงไม่ใช่ผลของหม้อจิตอสูรฝันร้ายหรอกใช่ไหม คงต้องลองดูอีกรอบหน่อยแล้วล่ะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาก จิตอสูรธรรมดาสายเลือดมังกรสามหมื่นกว่าตัว ล้วนขึ้นเป็นจิตอสูรระดับเติบโตราวๆ สองพันห้าร้อย กว่าตัว แถมยังเป็นระดับมหัศจรรย์อีก ยี่สิบสาม ตัวได้ โม่จิตอสูรฝันร้ายเจ้าทำให้ข้าตกใจไปถึงไหนกันเนี่ย ถึงแม้ว่าอสูรที่แข็งแกร่งจะกลืนกินอสูรที่อ่อนแอกว่าก็ตาม งั้นข้าก็คงต้องลองเอาจิตอสูรมหัศจรรย์กับระดับปกติรวมกันเข้าไปแล้วล่ะ ทีนี้มันก็กลายเป็นระดับมหัศจรรย์สายเลือดมังกรจิตอสูรที่โคตรดีอยู่ดี ฮะหรือว่ามันจะไม่สำเร็จอีกรอบนะ งั้นลองอีกรอบหน่อยก็แล้วกัน เอาล่ะสำเร็จแล้วครั้งนี้จากจิตอสูรสายเลือดมังกรธรรมดาทั่วไปได้กลายเป็นระดับเติบโตมหัศจรรย์แต่การที่ล้มเหลวแบบนี้อย่างน้อยก็ยังนับว่ามีปัญหานิดหนึ่งแต่ถ้าหากจิตอสูรมหัศจรรย์และไม่ได้มหัศจรรย์ปัญหาพวกเรื่องสำเร็จก็จะแก้ง่ายขึ้นหรือข้าควรจะลองพัฒนาด้วยมือตัวเองดูดีนะ โห ทำไมมันเล่นงานข้ากันล่ะเนี่ย โม่จิตอสูรฝันร้ายมีการพัฒนาหรือไง น่าเสียดายที่โม่จิตอสูรฝันร้ายนั้นไม่มีวิธีใช้งาน อีกทั้งในตำราโบราณก็ไม่เคยมีบันทึกไว้ด้วย เห็นทีข้าคงต้องลองหาด้วยตัวเองเสียหน่อยแล้ว เฮ้อ ในที่สุดก็หลอมสำเร็จสักที หลังจากเปล่งแสงสีทองทองออกมาแล้ว อัตราความสำเร็จก็สูงขึ้น สองพันห้าร้อย จิตอสูรระดับเติบโตชั้นดีออกมาถึง สองร้อยสามสิบ กว่าตัว จิตอสูรระดับเติบโตสุดยอด สองร้อยสามสิบ กว่าตัวนำไปหลอมอีกรอบ กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ตัวระดับเติบโตกลายพันธุ์ น่าเสียดายที่มีเพียงสามตัวที่กลายเป็นระดับมหัศจรรย์ หากข้าหลอมมันต่อมันจะกลายเป็นเติบโตระดับพระเจ้าหรือเปล่านะแต่โอกาสจะมีเพียงแค่สองครั้งนี่สิ แต่ถ้าหากล้มเหลวหนึ่งครั้งกว่าครึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาก็จะกลายเป็นศูนย์ทันที ถ้าหากสำเร็จแล้วล่ะก็ แต่ว่าของพวกนี้ก็วางขายในตลาดไม่ได้ด้วยนะสิ ยิ่งเป็นสายเลือดมังกรระดับเติบโตพระเจ้ายิ่งแล้วใหญ่ จะให้ใครเห็นไม่ได้ทั้งนั้น ด้วยการที่เป็นอัจฉริยะล่าสวรรค์แปดสายได้หลอมรวมเข้ากับจิตอสูรสายเลือดมังกรระดับพระเจ้าแล้วล่ะก็ ข่าวข่าวของพวกนี้เมื่อแพร่ออกไปจะไม่ใช่แค่ทั้งสถาบัน เกรงว่าทั้งสำนักขนนกศักดิ์สิทธิ์ก็จะเกิดความโกลาหลขึ้น อัจฉริยะที่พวกเขามีจะต้องหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าแบบสุ่มสี่สุ่มห้า และพอถึงตอนนั้นขนนกศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้ความสำคัญ ซึ่งนั่นจะกลายเป็นเป้าหมายที่ข้าจะเดินไปได้อย่างราบรื่น ถ้าอย่างนั้นช่างมันละกัน ใส่หนึ่งมหัศจรรย์เข้าไปความเสี่ยงสูงผลตอบแทนก็ยิ่งสูงตาม ลุยเลยละกันนะ ดีมากจิตอสูรตัวนั้นค่อยๆดูดกลืนจิตอสูรที่อ่อนแอเข้าไปแล้ว ทำแบบนี้ต่อไปแหละ เฮ้อ นั่นมันยังมีจิตอสูรตัวอื่นที่กำลังดูดกลืนด้วยเหมือนกันงั้นเหรอ แย่ละสิ จิตอสูรสองตัวต่างก็ไม่ยอมกันและกัน ความแข็งแกร่งเทียบเท่าไม่อาจดูดกลืนกันได้ แต่พวกมันก็ยังฝืนดื้อรั้นดูดกลืนกันและกันอยู่ ถ้าหากดูดกลืนไม่สำเร็จทุกอย่างก็คงพัง และทุกอย่างที่ทำมาก็จะสูญสลาย ข้าจะต้องหยุดมันให้ได้ อย่าระเบิดเชียวนะ พลังฟ้าดินของข้ากำลังถูกหม้อดูดซับเข้าไป เฮ้อจู่ๆพลังฟ้าดินก็ทะลักออกมาไม่มีหยุด ดูคล้ายกับเถาวัลย์เองก็ไม่ยอมที่จะให้มันถูกดูดเข้าไปเช่นกัน ต้องขอบคุณเจ้าแล้วเจ้าเถาวัลย์เอ๋ยผสานกันซะ และแล้ววันเวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง เฮ้อผสานกันสักทีเถอะ พลังจิตอสูรมันจะแข็งแกร่งไปถึงไหนกันเนี่ย อีกเพียงแค่นิดเดียวก็จะประสานกันสำเร็จแล้ว ข้าเองก็หยุดมันไม่ได้เช่นกัน เฮ้อเฮ้อเหลืออีกเพียงไม่กี่ขั้น ข้าไม่มีทางยอมปล่อยไปง่ายๆหรอกนะ